หวังว่าทุกท่านคงจะรู้จักน้ำบาดาลกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ กับอุโมงค์น้ำบาดาล และตอนนี้ทุกท่านก็ได้ยืนอยู่ในศาลาน้ำบาดาลกันแล้ว ก่อนอื่นผมขอแนะนำให้ได้รู้จักกับหน่วยงานภาครัฐ ที่ดูแลเกี่ยวกับน้ำบาดาลในประเทศไทย ซึ่งก็คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาล สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยของเราเริ่มมีการเจาะน้ำบาดาลระดับลึกครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2450 โดยเครื่องเจาะแบบไม้ไผ่ที่มีต้นแบบมาจากประเทศจีน มาจนถึงปลายปีพุทธศักราช 2510 และในปีพุทธศักราช 2452 สมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 จึงเริ่มมีการเจาะน้ำบาดาลเพื่อนำมาใช้เป็นน้ำดิบร่วมกับแหล่งน้ำผิวดินในการทำระบบประปา ปีพุทธศักราช 2497 งานด้านการสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลของประเทศไทยอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นครั้งแรกในภาคอีสาน โดยความรับผิดชอบของกรมโลหกิจได้รับการช่วยเหลือจากทั้งหน่วยงานของไทยและต่างประเทศ มีการเปลี่ยนแปลงชื่อกรมและสังกัดกระทรวงหลายครั้ง จนกระทั่งพุทธศักราช 2545 จึงเกิดเป็นกรมทรัพยากรน้ำบาดาล สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2545 กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีหน่วยงานส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพมหานคร และยังมีสำนักงานเขตอีก 12 แห่งทั่วประเทศ โดยเขตความรับผิดชอบดูได้จากด้านนั้นเลยครับ โดยมีภารกิจในการประเมินศักยภาพ พัฒนา อนุรักษ์ และฟื้นฟูแหล่งน้ำบาดาลให้มีใช้อย่างยั่งยืน เพื่อตอบสนองความต้องการด้านเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงบริหารจัดการให้เป็นไปตามกฎหมายน้ำบาดาล ภารกิจที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล หรือเรียกสั้นๆว่ากพน.ครับ ซึ่งถูกจัดตั้งมาเพื่อศึกษาวิจัยทางด้านวิชาการน้ำบาดาล โดยจะสนับสนุนงบประมาณในการปฏิบัติตามภารกิจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ด้านการศึกษา วิจัย สำรวจ พัฒนา และอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำบาดาลให้มีใช้อย่างยั่งยืนตลอดไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูการทำงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกันเลยดีกว่า ตามผมมาทางนี้สิครับ